สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจอยในวันที่ 3 ของสัปดาห์กับสาระการเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่รอบตัวหนูหน่วย ครอบครัวหรรษา สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง เด็กดีเคารพพ่อแม่ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนครูจอยมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ คำคล้องจองเด็กดี เดี๋ยวให้เด็กๆไปเคลื่อนไหวประกอบท่าทางและพูดตามครูจอยก่อนนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดี มีแต่คนรัก รู้จักทักทาย กราบไหว้ผู้ใหญ่ คนชื่นชอบใจ พูดไพเราะไว้ ชายครับ หญิงค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดี มีแต่คนรัก รู้จักทักทาย กราบไหว้ผู้ใหญ่ คนชื่นชอบใจ พูดไพเราะไว้ ชายครับหญิงค่ะ ในคำคล้องจองเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เด็กดี ใครเป็นเด็กดีกับคุณพ่อคุณแม่บ้างนะ การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัว เด็กๆจะต้องเคารพ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า และผู้ใหญ่ทุกคน เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่ดื้อ ไม่ซน ใช้วาจาสุภาพ พูดจาไพเราะ มีคำลงท้ายทุกครั้ง ผู้ชายลงท้ายด้วยครับ ผู้หญิงลงท้ายด้วยค่ะ เช่น การกล่าวคำทักทาย ผู้ชาย สวัสดีครับ ผู้หญิง สวัสดีค่ะ การกล่าวคำขอบคุณ ผู้ชาย ขอบคุณครับ ผู้หญิง ขอบคุณค่ะ การกล่าวคำขอโทษ ผู้ชาย ขอโทษครับ ผู้หญิง ขอโทษค่ะ และนอกจากเด็กดีจะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้ว เด็กดีก็ต้องช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กดีของครอบครัวที่เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ เด็กๆสามารถทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้เด็กดีของคุณครูไปทำแบบฝึกหัดใบงานทบทวนบทเรียน เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมใบงาน หน่วยครอบครัวหรรษาวันนี้จะเป็นใบงานเรื่อง เด็กดีเคารพพ่อแม่ สังเกตในภาพนะคะ มีใครบ้างคะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ และก็มีลูก ลูกคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็น G-girl เด็กผู้หญิงค่ะ แล้วเขากำลังทำอะไรคะ กำลังพนมมือไหว้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ในภาพนะคะ คุณพ่อคุณแม่ มาส่งเด็กผู้หญิงคนนี้ที่โรงเรียน แล้วเด็กผู้หญิงก็กล่าวคำว่าสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กดีที่เคารพคุณพ่อคุณแม่ ให้เด็กๆทำอะไรกับภาพคะวันนี้ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยประแล้วก็ระบายสีภาพ เอ๊ะ รอยประอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ในรูปของเด็กผู้หญิงจะมีรอยประอยู่ทางด้านนอกนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นก่อน เด็กๆก็ใช้นิ้วมือเลยนะคะ ในการลากเส้น เริ่มจากตรงด้านล่างคางเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆลากขึ้นนะคะ เด็กๆค่อยๆใช้นิ้วมือก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็แนะนำน้องนะคะในการลากเส้น ค่อยๆลากไปนะคะ ตามทางที่เขากำหนดให้เลยนะคะ ตามรอยเส้นประ เสร็จแล้วให้ใช้สีเทียนนะคะ ตามสีที่เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆก็เลือกได้เลย วันนี้ครูจอยก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ครูจอยเลือกสีน้ำตาล แล้วครูจอยก็จะเริ่มจากตรงบริเวณด้านที่ครูจอยเริ่มทีแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของคาง แล้วก็ลากขึ้นมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่คอยประคองมือน้องนะคะ แต่พยายามให้น้องเขา ฝึกลากด้วยตัวเองนะคะ โดยคุณพ่อคุณแม่เพียงแต่ประคองมือน้อง เอาไว้นะคะ ให้ลากไปตามทิศทางของเส้นประเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆลากกระโปรงแล้วค่ะ แล้วก็ลากขึ้นด้านบน จนถึงเสื้อ เสร็จแล้วก็ให้ไประบายสีตกแต่งภาพให้สวยงามเลยนะคะ โดยระบายสีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก เดี๋ยวครูจอยจะเริ่มจากระบายเด็กผู้หญิงก่อนนะคะ ก็ใช้สีน้ำตาล ระบายเส้นผม เด็กๆก็ไปทำพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ ทุกๆครั้งที่ให้น้องระบายสีคุณพ่อคุณแม่ต้องคอยแนะนำน้องด้วยนะคะ ในการระบายสีภาพควรให้น้องรู้จักแยกส่วนประกอบของภาพต่างๆนะคะ เพื่อให้น้องเขาจะได้ฝึกแยกส่วนประกอบ ที่น้องจะต้องระบายนะคะ แล้ววันนี้ครูจอยก็ได้ระบายสีชุดสีเขียวของคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง3ภาพเลยคือคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูก และภาพเด็กดีเคารพพ่อแม่ของครูจอยในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำสีอะไรกันบ้างอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะได้ประเมินผลงานของเด็กๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดใบงานเสร็จแล้วเด็กดีก็ต้องไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทย หนังสือ ABC เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ 1 2 3 เป็นหนังสือตัวเลข ฝึกอ่านทุกวันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะได้มีพัฒนาการทักษะความจำที่ดีสำหรับวันนี้ครูจอยต้องขอลาไปก่อน แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ